สวัสดีเจ้าอยู่กับช่อง yoogabsuan นะเจ้า ในคลิปนี้เราจะมาอู้ในเรื่องของหอมบั่วเลยกันต่อแหมคลิปหนึ่งนะเจ้า เพราะว่ามีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานักเนาะ เพราะว่าในสวนของเฮาเฮาเก็บ อันหอมบั่วเลยจำหน่ายเป็นแม่พันธุ์ตัวเนาะ เพื่อนๆก็เลยมีข้อสงสัยหลายอย่าง ในคลิปนี้ก็เลยจะมาอธิบายกันแหมรอบหนึ่งนะเจ้า อันหอมบั่วเลยเป็นหอมที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะเจ้า หอมบั่วเลยเป็นหอมที่มีความทนต่อสภาพแวดล้อมสูงเนาะ บ่ว่าจะเป็นหน้าฝน หน้าหนาว หน้าแล้ง ยามหนาวนี่หอมบั่วเลย อันจะมีดอกตัวเนี่ยเจ้า เราสามารถเก็บดอกมาพัด อันกินได้เหมือนหอม ดอกของมันเหมือนหอมดอกหอมแดงหรือว่าหอมทั่วๆไปเลยนะเจ้า สามารถเก็บ ดอก เอามาขาย เอามาพัด ได้ถ้าดอกของมัน อันออกนะเจ้า ดอกของมันจะใหญ่หรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับอันต้นของมันเนาะ ถ้าต้นใหญ่ดอกของมันก็จะใหญ่ ถ้าต้นน้อยดอกของมันก็จะน้อยไปโตยนะเจ้า หอมแบ่งบั่วเลยปลูกง่าย เวลาเราเก็บ เก็บเป็นแม่พันธุ์ เราก็จะตัดรากออก แล้วก็ตัดใบออก แล้วก็แบ่งมาปลูกต้นละหนึ่งหน่อแบบนี้นะเจ้า อันนี้ตะกี้ที่เราถอนไปแล้วเนาะ แล้วเราก็เอามาปลูกใหม่ ปลูกใหม่แตนลงไปแบบนี้ได้เลยนะเจ้า ปลูกใหม่แตนแบบนี้ได้เลย ในหนึ่งหน่อแบบนี้ ถ้ามันใหญ่มาก็จะเป็นหนึ่งกอ หนึ่งกอ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเจ้า แต่มันจะใช้เวลานานกว่าหอมแบ่งที่ใช้หัวปลูกนะเจ้า หอมแบ่งที่ใช้หัวปลูกนี่จะใหญ่โวยกว่า แต่หอมแบ่งที่ใช้หน่อปลูกแบบหอมแบ่งบั่วเลยแบบนี้จะจ้ากว่าเล็กน้อยนะเจ้า หอมแบ่งบั่วเลยนี่จะทนต่อ อัน สภาพแวดล้อมบอกว่าจะเป็นยามฝนเนาะ อันนี้ฝนตกน้ำท่วมตะวานะเจ้า แล้วแปลงของเฮาดูดูนะเจ้า เพื่อนๆลองดูหญ้าขึ้นรกขนาดเลย เต็ม อันนี้ อันนี้จะเป็นหญ้าเนาะ หญ้ามะนิ่วหมู แต่ว่าอันหอมแบ่งของเฮาปลอมอยู่ในป่าหญ้า เดี๋ยวลกออกมา คือเปื้อนๆพอนะเจ้า แต่ต้นหอมยัง ยังต้นใหญ่สวยงาม ยัง ยังต้นยัง สามารถรอดจากอันหญ้า ต้นหญ้าที่ปกคลุมเนาะ ต้นยังใหญ่อยู่นะเจ้า แต่ถ้าเป็นหอมพันธุ์อื่นนี่จะ จะบ่ใหญ่ขนาดนี้ละ จะยุบตายละ แต่หอมแบ่ง หอมแบ่งบั่วเลยนี่จะ แบบจะอดขนาดจะทนขนาดทนต่อสภาพแวดล้อมขนาดเลยนะเจ้า ถ้าเราดูแลดีๆนี่หอมแบ่ง ต้นจะใหญ่ขนาด เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปพออันที่บอกมีต้นหญ้าเนาะ อันนี้ ตรงนี้ต้นหญ้าทึบเลยนะเจ้า ต้นหญ้าทึบเลย แต่ว่าหอมบั่วเลยก็ยัง ก็ยังรอดอยู่ บุ่มอยู่ในป่าหญ้า อ่า อันนี้ บุ่มอยู่ในป่าหญ้า แต่ต้นก็ยังใหญ่อยู่ ดู อันนี้ อันนี้เป็นหอมบั่วเลยที่บุ่มอยู่ในป่าหญ้า บุ่มอยู่ในป่าหญ้านะเจ้า มาดูบริเวณนี้จะบ่ค่อยมีหญ้าต้นใด ต้นจะงามขนาดเลย ต้นงามขนาดเลยนะเจ้า เฮา เฮาลกมา เฮาลกมาเก็บมาแล้ว เฮาก็ เฮาก็เด็ด เฮาก็เด็ดใบ เด็ดใบของมันออกเนาะ เด็ดใบของมันออก แล้วก็ เอาหน่อนึ่งแบบนี้ปลูกเข้าไป ปลูกเข้าไปแทนที่ ปลูกเข้าไปแทนที่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันใหญ่มา จะเป็นก่อใหญ่แบบนี้นะเจ้า ส่วนที่เราแบ่งไป อันนี้เราแบ่งไปกินหรือว่าแบ่งไปขายก็ว่ากันไปเนาะ อ่า แต่ว่าเราเวลาเราถอนไปแล้ว เราลกไปแล้ว เราก็ปลูกแทนแบบนี้ได้เลย เหมาะขนาดเลยนะเจ้า หอมแบ่งเลย อันนี้หอมแบ่งบั่วเลย หอมที่เราเก็บมาเป็นแม่พันธุ์เราจะ อันผึ่งไว้แบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะอันส่องใกล้ๆให้พอ อันนี้เราตัดราก ตัดรากออก แล้วก็ตัดใบ ตัดใบออกบางส่วน แบบนี้แล้วเราผึ่งไว้ ผึ่งไว้ในที่ร่ม ให้มันแห้งยาวก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า อันนี้ลูกค้ารับไปก็สามารถปลูกได้เลยนะเจ้า หนึ่งต้นหน่อหนึ่งแบบนี้เราก็ปลูกได้เลยหนึ่งต้น เดี๋ยวมันจะแตกหน่อเป็นกอใหญ่ๆขึ้นมาเองนะเจ้า อันนี้ บอกว่าจะ น้อยแบบนี้ หรือว่า ใหญ่แบบนี้มันก็สามารถที่จะเติบโตได้นะเจ้า อันนี้ อันนี้จะ ทำเป็นแม่พันธุ์ อันนี้ผึ่งไว้ก่อน ให้มันแห้ง ให้มันยาว ก่อนที่จะนำส่ง ให้กับลูกค้า ส่วนอันนี้นะเจ้า อันนี้คือหอม ต้นหอม ต้นหอมที่ใช้หัวปลูก จะเป็นหัว เป็นหัว เป็นหัวแบบนี้ แล้วเรานำไปปลูก นำไปปลูกก็จะได้ต้นหอม เป็นต้นออกมา แต่คนละสายพันธุ์ อันนี้ใช้หัวปลูก อันนี้สายพันธุ์หอมบั่วเลย อันนี้ใช้ต้นปลูก คนละสายพันธุ์กัน คนละสายพันธุ์กัน หอมบั่วเลยจะบ่ลงหัว จะบ่ลงหัวแบบนี้ อันนี้คนละชนิดกัน คนละพันธุ์กัน อันนี้หนึ่งจุก สองจุก สองจุกแบบนี้ สองจุกแบบนี้จะได้หนึ่งกิโล อันนี้คือหนึ่งกิโล หอม ที่ใช้หัวปลูก คนละพันธุ์กันนะเจ้า อันนี้คือหอมบั่วเลย หอมบั่วเลยที่ใช้ต้นปลูก อันนี้คือใช้ต้นปลูก ตอนนี้สวนของเฮามี ต้นหอมสองสายพันธุ์ที่จำหน่าย คือแบบ ใช้หัว และก็แบบใช้ต้น ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ หรือว่า เฟซบุ๊ก ได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะเจ้า ทางเพจ เฟซบุ๊ก ก็ ชื่อเพจศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสันกอเก็ต เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะเจ้า